สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของทักษาพารวยนะคะใครอยากรวยก็พากันมานะคะแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณสอนว่าด้วยเกี่ยววิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐาน ลายมือโงเห้งไพ่ออราเคิลและที่ต้องพูดแน่นอนเลยค่ะกับวิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นวิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจเป็นหนักหนานี่นะคะ เป็นการสังเคราะห์วิชานี้ขึ้นมาด้วยน้ำมือ นะด้วยน้ำมือตัวเองนะคะ โดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยถึงย่างเข้าสู่ปีที่ 17 นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะรวยๆเฮงๆกันนะคะ ก็เลย คิดค้นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำการผนวดกับความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ เกิดขึ้นด้วยแล้วก็ ค่าเรียน ท่านใดอยากเรียนก็เข้ามาทักกันนะคะ แล้วก็สำหรับเลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวด เป็นแนวทางของปี 68 ทั้งปีตั้งแต่มกรายันถึงธันวาเลยทั้งปีเลยนะคะ ในมูลค่า 2,999 บาทนะคะ ถ้าหารเฉลี่ยเป็นต่องวดเนี่ยตกราวๆประมาณ 120 บาทไม่แพงค่ะนะคะ ถือว่าไม่แพงเนาะท่านใดอยากได้ก็เข้ามานะคะ แล้วก็ในรอบนี้อาจารย์จะทำพิเศษให้ก็คือจะมีเลขเน้นให้กับเลขกันให้นะคะ เน้นเลขนี้นะกันเลขนี้นะ <laughs> อย่างเยี่ยงนั้นเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะเรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นใครมีเล่มนี้ก็งัดขึ้นมาดูนะคะ ในงวดของวันที่1ธันวาคมเนาะอาจารย์ให้เน้นคือ3กับ6นะคะ หวยออก61กับ43นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยอาจารย์ให้16ค่ะ เป็นผลงานเนาะ นะคะอยากได้อย่างนี้ก็ตามมานะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะ หรือจะติดต่อเบอร์เดิมก็ได้ ID Line เดิมก็ได้นะคะ 635915 เช่นเดียวกัน ติดต่อแค่ไลน์เดียวพอนะ อย่าเอามาหลายไลน์เดี๋ยวงงนะคะนะประสาทยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ช่วงนี้กงกง <laughs> นะคะทำไมอาจารย์เหลาแหย่เหลาแหย่ก็ภาษาจีนกวางตุ้งเพราะว่าเหลาแหย่เหลาแหย่ก็คือแก่แล้วนะคะ ก็เริ่มมึนเนาะประมาณนั้นนะคะ ยังไงก็ช่วยกันละกันเนาะนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นดูผลงานก่อนเดี๋ยวแม่ขี้โม้นะ เลขดับล่างนะคะ งวดนี้ออก61สแกนดูกันค่ะ ตูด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  ตูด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 นั่นดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะลืมให้ดู นะคะขออนุญาตวางเนาะนะคะแล้วก็ เลขทักษาพารวยค่ะนะคะอ๋อเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะ เลขพ่วงเพชรก่อนละกันค่ะนะคะเลขพ่วงเพชรของงวดวันที่1นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะเพราะว่าวันนั้นมันมีดาวเกตกับดาวศุกร์ย้ายโคจรในวันนั้นด้วยนะคะก็เลยทำให้เลขออก61นั่นเองเนาะ6116นะคะ ขออนุญาตวางละ ต่อไปค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะงวดนี้ อาจารย์ให้มา6ค่ะเน้น6เนาะ6อะไร6 1อาจารย์พูดอย่างนี้จริงเหรอจริงค่ะไม่เชื่อถอยคลิปไปดูว่าพูดจริงหรือไม่นะคะอาจารย์ก็จะมีดาวเด่นอยู่3ตัวแล้วก็เอาเลขที่ไปจับวินด้วยก็คือเลขนี้นะคะก็คือ61นั่นเองเนาะนะคะเลข3ตัวค่ะ626นะคะเลขอีกชุดหนึ่งค่ะ559นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ098นะคะประมาณนี้เนาะก็ฝากไว้ในอ้อมใจให้กับทุกท่านด้วยนะกันนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ราศีไหนจะถูกหวยเนาะก็ไปอยู่ที่ในราศีกุมค่ะอาจารย์ให้61ค่ะนะจ๊ะแล้วก็ ในส่วนของเลข3ตัวเนาะนะคะเลข3ตัวค่ะมันก็จะมีข้อแม้มันนิดหนึ่งนะคะก็คือว่า สมมุติว่า เรารู้ดาวเด่นมา1ตัวนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะสูตร1จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตร1ต่างกับสูตร2อย่างไรนะคะสูตร1เบิ้ลหามไม่นับนะคะสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้วันมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะงวดนี้ค่ะดาวเด่นอยู่ที่เลข4นะคะลดลงมาคือ4 3 8หวยออก8 4 3 <laughs> นะคะเยี่ยงนี้เลยเข้าทุกงวดค่ะแต่ถ้าเป็นสูตร2นะคะเราได้ดาวเด่นมาคือเลข3ไปดูที่ล็อก3ค่ะมันก็จะออก3 4 8ถ้าเรารู้ดาวเด่นเลข8ไปดูที่ล็อก8ค่ะก็คือ8 4 8 3 4อย่างนี้ค่ะประมาณนี้เนาะนะคะเป็นไอเดียเป็นแก้วเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกท่านนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็ส่วนของ ทักษาพารวยนะคะราศีบอกไปแล้วเนาะ ทักษาพารวยก็ กองงวดนี้นะคะอยู่ที่ วันศุกร์ค่ะออก61ออมสินออก98ค่ะ เนาะอ่ะต่อไปค่ะเรามาดู งวดนี้กันเนาะนะคะทักษาพารวยงวดของวันที่ 16 ธันวาคม เรามาดูซิว่าตัวไหนเด่นนะคะ งวดของวันอาทิตย์นะคะ อาจารย์ให้เด่นคือ 10 14 15 19 แล้วก็ 93 ค่ะ จับได้ไพ่ของสแตงนะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ค่ะ อาจจะบริหารเสน่ห์เยอะหน่อยนะคะ มัทุรสวาจาพูดจาเพราะๆพูดจาให้อ่อนหวานแล้วจะมีโชคเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่เหมือนกับเป็นผู้นำสูงนะคะ การตัดสินใจการตัดอย่างหลายๆอย่างเนี่ยก็เหมือนกับว่า ทุกอย่างต้องมาจบที่วันอาทิตย์นะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะนะคะ แล้วก็ คนวันอาทิตย์อย่าลืมติดเลข 8 เข้าไปร่วมด้วยกันแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะคนวันจันทร์ 20 25 27 29 แล้วก็ 90 นะคะ จับได้ไพ่ของคำว่า The Moon ช่วงนี้คนวันจันทร์มีเรื่องเครียดวิตกกังวลเศร้าใจหลายเรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะถูกซุบซิบนินทาให้ร้ายป้ายสีได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเลขเขาบอกว่าคนวันจันทร์ลองหันกลับไปดูเลขเก่าๆที่เคยเล่นได้ไหมอาจจะมีโชคเกิดขึ้นนะ ประมาณนั้น หรือจะ เก็บเลขอันเนี้ยเข้ามาใช้ด้วยก็ได้ก็คือจะมีเลข 1 กับเลข 8 เข้าไปร่วมด้วยนะคะต่อไปค่ะ คนวันอังคารได้เลข 30 32 33 35 แล้วก็ 36 นะคะ ได้ไพ่ของคำว่า The Star ช่วงนี้คนวันอังคารเนี่ยค่ะจะโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับได้ไม่ได้นะคะ มีโอกาสของการทำงานหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ อาชีพนะคะ ประมาณนั้นหรือจับปลาสองมือทำงานหลาย ๆ อย่างนะ อาชีพเดียวไม่รวย <laughs> ต้องทำหลาย ๆ อาชีพว่าไปนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะ ให้เน้นเลข 1 กับเลข 7 ติดเข้าไปด้วยละกันนะคะ เนาะ คนวันพุธค่ะ 40 42 45 47 แล้วก็ 49 ได้ไพ่ของคำว่า The Empress เขาบอกว่าช่วงนี้คนวันพุธเนี่ยจะเป็นเหมือนกับนางพญานี่นะคะ โดดเด่นใช้ไล เก่งสวยและรวยมากนี่นะคะ ก็อาจจะมี power หรือทำอะไรก็จะมีอำนาจคนจะฟังมากขึ้นได้ไหมก็ได้นะคะ แล้วก็ จะเป็นช่วงของการที่อาจจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะ ว่างั้นเลยเนาะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีคนเข้ามาดูแลคอยเอาใจใส่มากขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดเลข3ลงไปให้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คนวันศุกร์พฤหัสค่ะ จะรีบไปไหนนะพฤหัสค่ะ 50 55 56 58 แล้วก็ 59 นะคะ ได้ไพ่ของคำว่า The River นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะมีเรื่องคิดเรื่องต้องตัดสินใจหลายๆเรื่อง อ๋อ มีเรื่องต้องคิดเรื่องต้องตัดสินใจหลายเรื่องต้องตัดสินใจให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการที่ จะมีคนนู้นคนนี้ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วสร้างความมั่นคงให้ได้ไหมได้เป็นชีวิตของคนที่เกิดมาทำเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดแต่ช่วงนี้จะมีคนอื่นมาช่วยเหลือเรามั่งว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขเยอะๆอย่าลืมติดเลข6เข้าไปร่วมด้วยละกันนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์ได้เลข60 62 64 68 83นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Magician นะคะก็เป็นช่วงของการที่คนวันศุกร์น่ะจะเป็นช่วงของผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะคะถามได้ตอบได้ดูเนยเอ้ยนะคะรู้หมดทุกเรื่องเลยนะคะยกเว้นเรื่องตัวเอง <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนที่ทรงความรู้มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นชี้ฟ้าชี้ดินถามได้ตอบได้เอ้ย <laughs> ว่างั้นเลยเนาะนะคะแล้วเรื่องของความรักก็เป็นคนค่อนข้างจะช่างเลือกอยู่พอสมควรไม่ถูกใจไม่เอานะคะไม่เอานะคะว่างั้นเลยเนาะแล้วก็เรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นค่ะเป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินถือว่าฟู่ฟ้ามากในช่วงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดเลข1เข้าไปร่วมด้วยละกันนะคะต่อไปค่ะคนวันเสาร์ได้70 71 76 77แล้วก็78ค่ะนะคะได้ไพ่ของคำว่าเดทช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของข้อเข่าหัวเข่าให้ดีๆนะคะไม่ค่อยดีนักเนาะเรื่องเก่าเรื่องเดิมปัญหาเดิมๆจะกลับย้อนกลับมาให้เราปวดหัวอีกนะคะมันสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาเข้าไปร่วมด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะได้เบาบางลงนะคะประมาณนั้นเนาะระวัง รถเสียรถ มีปัญหาได้ไหมได้นะคะระวังการเจ็บป่วยการเสียของรักได้ไหมก็ได้เหมือนกันให้ระวังด้วยนะคะคนวันเสาร์เนาะนะคะให้ติดเลข1กับเลข3เข้าไปร่วมด้วยงวดนี้จะมีดาว1อะค่ะย้ายนะคะให้ระวังเลข1เข้าไปร่วมด้วยนะคะแคปหน้าจอไว้เนาะ1 2 3 capture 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 น่าจะทันนะขออนุญาตดึงกลับนะคะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆต่อไปค่ะไม่รวยไม่เลิกนะคะรวยให้เข็ดค่ะไม่รวยไม่เลิกนะคะประมาณนั้นเลยเนาะวันนี้ก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วนะคะสำหรับสมาชิกที่อยากจะเข้ามาร่วม VIP กับอาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหิน1เส้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะความดีของพี่ไหมเศรษฐีก็คือจะมีตัวเลขขึ้นนะคะเราสามารถเอาตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะคะหลังจากสวดมนต์แล้วนะคะหรือจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะแล้วก็หินถูกหวยค่ะนะคะว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเลยโดยตรงนะคะแล้วก็ยังมีหินดูดทรัพย์ดูดโชคลาภดูดเงินดูดทองด้วยนะคะแล้วก็ปีเสียเปลี่ยนสีค่ะจะมีโชคลาภเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนสีออกมาเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มนะคะหรือหยกน้ำผึ้งค่ะว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหมุนเวียนนะคะแล้วก็เรื่องของความรักที่สมบูรณ์นะคะมีทั้ง1ตัวและ2ตัวค่ะนะคะเพียงแค่พิมพ์เข้ามา ในไลน์นะคะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเนาะทักไลน์อันนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ สำหรับเบอร์เก่านะคะ635915นะคะทักเข้ามาเนาะไลน์ใดไลน์หนึ่งไลน์พอนะคะไม่ต้องมาหลายไลน์เนอะเดี๋ยวจะงงนะคะพิมพ์คำว่าขอเข้า VP นะคะเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปไปให้ไปเลือกแบบไหนเข้ามานะคะหรืออยากจะ เข้า VP เนาะ <laughs> หรืออยากจะเรียน <laughs> พิมพ์คำว่าเรียนอะไรบอกมาด้วยนะคะจะได้รู้นะเพราะสอนหลายอย่างนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของการซื้อปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะก็พิมพ์คำว่าขอสั่งปฏิทินเนาะมีจำนวนจำกัดนะคะรอบนี้จันทำไม่เยอะไม่มากนะคะแล้วก็รอบนี้พิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาก็คือจะมีดาวเด่นให้ด้วยให้เป็นเน้นเลขนี้เลขนี้นะคะจะได้รวยรวยรวยไม่รวยไม่เลิกนะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะโอเคค่ะก็อาจจะใช้เวลาเยอะและอาจจะต้อง bye bye นะคะอ๋อแจ้งข่าวนิดนึงค่ะปีหน้านะคะ ช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์กับพ่วงเพชรนำโชคอะค่ะจะลงช้ากว่าปกตินะคะไม่ต้องตื่นเต้นอาจารย์ไม่เห็นลงเลยไม่เห็นลงเลยจะได้ไม่ตื่นเต้นกันนะคะแล้วก็แต่ว่ากลุ่มของ VP อะค่ะจะได้เข้ามา ดูก่อนนะคะประมาณนั้นเนาะสำหรับ สมาชิกอะค่ะแนะนำว่าให้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เข้ากลุ่มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าพอดีตอนนี้ยุ่งอยู่นะคะเดี๋ยวรอนิดนึงแล้วกันกำลัง <laughs> นะหลายเรื่องหลายราวปวดหัวค่ะเยอะแยะไปหมดเลยก็เดี๋ยวอาจารย์จะรวมกลุ่มให้เข้ากลุ่มมาแล้วก็เข้ามาชมคลิปก่อนได้นะคะแล้วก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกอะค่ะที่ไม่ได้เข้า VP นะคะก็ให้เข้า VP ซะจะได้ดูเลขได้กับเขามั่งเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ตัดรอนสำหรับแฟนคลับของอาจารย์เนาะจะได้ชมคลิปหลังจากที่หวยออกวันพรุ่งนี้อาจารย์จะลงคลิปให้วันนี้นะคะจะได้ตัดปัญหาคนมีปัญหาเนาะ ทายไม่ออกก็เลยอยากให้ทายอะไรเอ่ยมาเมื่อไหร่เอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะก็พบกันครั้งใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์กับ ในครั้งต่อไปนะคะงวดนี้ก็คง bye bye นะคะแล้วพบกันอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย